สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีกันลัคนากันนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงรายเดือนประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เป็นดวงภาพรวมนะคะ อาจารย์จะเป็นตัวแทนสับไพ่เปิดดวงให้ท่านนะคะ ว่าเรื่องราวอะไรจะเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมสำหรับชาวราศีกันลัคนากันค่ะ อาจารย์จะเป็นตัวแทนเลือกไพ่มาทั้งหมด ห้า ใบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ห้า ค่ะ อ่ะ ท่านได้ไพ่อะไรบ้างมาลุ้นกันได้เลยค่ะ ไพ่ใบที่หนึ่งท่านได้ไพ่อัศวิน นะคะอัศวินถ้วยค่ะ ใบที่สองค่ะ ท่านได้ไพ่สิบเหรียญค่ะ ใบที่สามท่านได้ไพ่ราชินีเหรียญว้าวเงินติดติดกันเลยนะคะ ใบที่สี่ค่ะ ท่านได้ไพ่อ่า อัศวินเหรียญว้าว สุดยอดเลยค่ะ ใบสุดท้ายค่ะ ท่านได้ไพ่อะไรสี่ถ้วยค่ะอ่าโอเค อาจารย์จะแปลอย่างนี้นะคะว่า อ่าในเดือน อ่าสิงหาคมสำหรับชาวราศีกันแน่นอนค่ะ ข่าวดีมาเลยค่ะหนึ่งถ้าเป็นเรื่องของความรัก อัศวินถ้วย คนที่ท่านคิดถึง สี่ถ้วยตอนนี้นั่งแบบหน้ามุ่ยอยู่เปล่าให้คิดถึงใครบางคนมากมาย คนคนนี้จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์อีกครั้งจะมีความชัดเจนเกิดขึ้นนะคะ ในสิ่งที่เคยตกลงพูดคุยอะไรกันไว้นะคะก็จะมีการมาพูดคุยกันอีกครั้งถึงความชัดเจนถึงความเป็นไปได้ นะคะคงจะไม่ให้ท่านต้องนั่งแบบเศร้าๆแบบนี้แล้วนะคะเพราะไพ่สี่ใบข้างบนดีเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้จะอ่านมากระทบกับไพ่ตำแหน่งที่หนึ่งนะคะว่าท่านคิดถึงใครบางคนคนนั้นจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์อีกครั้งแต่ นะคะอาจารย์เห็นไพ่บุคคลอีกคนหนึ่งอะที่ยังอยู่ในความสัมพันธ์จะเป็นท่านก็ได้นะ ที่จะ เหมือนกับมีคนสองคนในความสัมพันธ์หรือ อาจจะลึกซึ้งไม่ลึกซึ้งก็ได้นะแต่มันแปลว่ามีคนในความสัมพันธ์ที่ท่านจะต้องเลือกคนใดคนหนึ่งอยู่หรือเปล่านะคะอันนี้ก็เป็นประเด็นส่วนตัวของท่านที่ท่านจะต้องตัดสินใจในเรื่องของความรักที่อาจจะเหมือนกับ คนที่อยู่ด้วยก็ไม่ได้รัก คนที่รักก็ไม่ได้อยู่ด้วยหรือเปล่า ในแนวนั้นเลยนะคะอ่าเนี่ยประมาณนี้เลยเดือนนี้แต่ยังไงคนที่ท่านรักและคิดถึงมากๆก็จะเดินทางมาหาท่านนั่นเองต่อไปในเรื่องของการเงิน การเงินถือว่าปังมากๆค่ะถ้าท่านเครียดกังวลอยู่ในเรื่องของการเงินว่าเฮ้ยเดือนนี้จะเป็นยังไงจะมีเงินไหลเข้ามาไหมจะมีการเงินที่ดีขึ้นปังไหมอ่าแน่นอนล่ะเพราะว่าได้ทั้งอัศวินเหรียญ ราชินีเหรียญและสิบเหรียญก็ต้องบอกว่าเงินจากรายได้จากการทำมาหากินได้และยังแปลว่าเงินจากโชคลาภได้อัศวินเหรียญส่วนมากจะเป็นเงินจากการเล่นหุ้นก็ได้นะคะเป็นเงินลาภลอยก็ได้ โดยเฉพาะมีอัศวินถ้วยด้วยแปลว่าความมีโชคค่ะ ท่านมีเกณฑ์ได้โชคลาภลาภลอย การเสี่ยงโชคก็อาจจะได้จากเลขที่บ้านก็ได้หรือเลขทะเบียนรถท่านก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะถ้ามองจากลาภลอยนะคะอาจารย์จะแปลประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นในเดือนนี้จึงมองว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ท่านกังวลโทษทีค่ะเป็นไพ่ที่ท่านกังวลอยู่แค่นั้นเองท่านสามารถที่จะคลี่คลายมันได้ด้วยตัวของท่านเอง ยกเว้นเรื่องของความรักอาจารย์ยังมองว่าอยู่ที่ท่านตัดสินใจแต่เรื่องอื่นท่านสามารถจัดการได้โดยเฉพาะเรื่องงานเรื่องเงินนะคะมีโอกาสดีๆท่านจัดการและได้รับเงินเข้ากระเป๋าอย่างแน่นอนค่ะโอเคอาจารย์ขอจบการพยากรณ์ไว้แค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ